สวัสดีครับคลิปนี้คลิปรายการเกษตรเกษียณนะครับเด้อการเฮ็ดเกษตรง่ายๆสไตล์คนเกษียณให้เกษตรโดยนายมนต์สินศรีเนตรนะครับ อันนี้ก็สิมืดๆจังหน่อยนะครับเนาะผมเป็นยามแรงนะครับวันนี้จะพามาเบิ่งเกี่ยวกับ การเดินติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นะครับในใบในบ่อน้ำนะครับ บ่อปลาด้านหลังที่ที่บริเวณด้านตรงนี้นะครับ เขาก็จะเลี้ยงปลาพวก ปลานิ่นแน่ปลาตะเพียนแน่เป็นพวกเน้นปลากินพืชนะครับ นะฮะเดี๋ยวพาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ในบ่อปลาตัวนี้เขาเฮ็ดไว้ก็คือ เอ่อ เฮ็ด เอาซื้อโซลาร์เซลล์มาจากลาซาด้านะครับซื้อมาจากลาซาด้านะครับเอามาลอยไว้ในน้ำตรงนี้เพื่อเฮ็ดเป็นทุ่นขึ้นมานะครับง่ายๆเฮ็ดลักเสียบมาลดนะครับเฮ็ดทุ่น เอาโฟมจากวัสดุเหลือใส่นะครับท่อกับท่อเก่าเหลือนะครับเฮ็ดเป็นทุ่นขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาโซลาร์เซลล์ตั้งไว้กลางนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับตั้งไว้กลางนะ นะฮะโซลาร์เซลล์เฮ็ดหยังมาที่หน้าที่มันนะครับเฮ็ดหน้าที่มันก็คือให้เป็นตัวล่อแมลงนะครับล่อแมลงมาให้ปลาได้กินนะครับให้ตรงอาหารอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองนะครับเนาะ ให้มีอาหารหลากหลายแน่เพราะอาหารเนี่ยให้ก็เป็นมือเป็นมือนะครับก็เลยเฮ็ดเป็นรูปโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ให้ให้ตากแดดไว้แล้วครับได้ชาร์จไฟนะครับซื้อมาจากลาซาด้านะครับอันนึงก็เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทมั้งครับนะครับติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วราคามาปุ๊บมันจะติดอัตโนมัติบ่นะครับ โซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับเขาซื้อมาจากทางออนไลน์นะครับจากลาซาด้านะครับอันนึงก็ตกเจ็ดสิบกว่าบาทเจ็ดสิบเก้าบาทมั้งครับเจ็ดสิบเก้าบาทนะฮะซื้อมาสองอันนะครับติดตั้งไว้นะฮะ ที่โซลาร์เซลล์เขาติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับเขาติดตั้งไว้ในบ่อน้ำเพื่อให้เป็นตัวล่อแมลงนะครับล่อแมลงมาให้ปลากินนะครับเพราะว่าเอาอาหารอย่างเดียวมันคงจะมันมันก็จะเปลืองแน่เนาะครับเนาะก็เลย มีโซลาร์เซลล์เนี่ยคือบอกว่าให้มีอาหารหลากหลากหลายนะครับให้ปลาได้กินมันจะ เจริญเติบโตได้ดีนะครับอันนี้นะครับนี่บ่อน้ำที่เขาติดตั้งไว้นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับมีสองอันนะครับติดตั้งไว้ก็เฮ็ดง่ายๆนะครับก็คือ เอาท่อ พี วี ซี ประกอบท่อ พี วี ซี เศษนะครับบ่ต้องว่าเอาของแพงนะสั่นก็เอา วัสดุอย่างอื่นก็ได้มาประกอบกันนะครับนะฮะติดตั้งไว้ก็สว่างโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับปลาก็มาเล่นนะฮะอยู่ในน้ำนะครับปลา จากกล่องที่มองเห็นมองว่าแต่แต่ถอดเบื้องตรงๆก็จะเห็นมองเห็นปลาหลายมากอยู่ครับนะครับล่อกินแมลงอยู่ตรงนี้นะครับ โซลาร์เซลล์ก็คงอันถ้าติดตัวนี้คงจะ สว่างได้อยู่ก็คงสามสี่ชั่วโมงก็โอเคนะครับพอดึกๆมาเนี่ยแมลงก็คงจะหายไปนะครับ เดี๋ยวย่างพาเบิ่งรอบๆนะครับเนาะนะครับนี่นะครับบ่อน้ำสว่างที่ใช้ได้อยู่นะครับ บ่อน้ำนะครับ มีทางลงของอาจจะจำกัดเนี่ยนะครับ เห็นบ่ครับ ออกไกลๆนิดนึงนะครับนี่ครับเป็นสองดวงนะครับอยู่ในบ่อนะครับ เดี๋ยวมึงนิดนึง นี่ฮะสองดวงนะครับ ให้สว่างสองสองสองข้างเลยนะครับเดี๋ยวรอมาแรงได้หลายๆแน่นะครับ อันนี้เป็นฤดูหนาวนะครับเนาะนะครับพ่อพ่อมืดแน่นะครับไฟก็จะติดอัตโนมัติหลดนะครับ ถือว่าลงทุนกับบ่แพงนะครับ เจ็ดสิบกว่าบาทเนี่ยถือว่า เราพอได้หล่อแมลงได้อยู่นะนะครับ นะฮะ ตอนที่เห็นมองด้วยตาตรงๆนี่ก็จะเห็นปลาขึ้นมา มาล่อกินแมลงนะครับมาล่อกินแมลงนะฮะ เพราะว่าหน้าปลาก็มีอาหารได้กินตลอดนะครับ บางทีเขาบอยู่เป็นอาทิตย์จังสี่นะครับไปธุระไปยังจังสี่นะครับเนาะ ปลาเพิ่นก็มีแนวอยู่แนวกินนะครับมันจะเริ่มเติบโตได้เพราะว่า ปลาที่เลี้ยงในบ่อเนี่ยก็เป็นปลาพวกปลากินพืชนะครับปลานิ่นแน่ปลาตะเพียนแน่นะครับ ก็จะเริ่มเติบโตได้จะเริ่มเติบโตได้ดีอยู่นะครับ นะครับคลิปนี้ขออนุญาตยกตัวนี้ก่อนนะครับเนาะคลิปหน้าจะพาเพิ่งใหม่อย่างอื่นอีกนะครับสวัสดีครับ